ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 3 7 4 เน้น 3 กับ 7 เลขชุด 2 ตัว 32 36 38 30 72 76 78 70 42 46 48 40 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด่น 1 เข้าหลัก 10 บน ชุด 2 ตัว 1 2 เข้า 2 ตัวบน 3 ตัวตรงพารวยงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 7 6 2 เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 8 4 7 เลขชุด 3 ตัว 5 4 7 8 9 4 2 7 8 เลขชุด 2 ตัว 4 0 0 4 4 3 3 4 4 9 9 4 7 1 1 7 7 4 4 7 7 8 8 7 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด่น 2 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 1 2 เข้า 2 ตัวบน
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์